เอ้าแล้วเงินติดลบ
ตำรวจ
มันคืออะไรนี่
ตำรวจเปรี้ยวเหรอฮะ เราทับโอหรือเปล่า อย่าหาทับโอเชียวนะ
ไม่นะ
ทำงานอะไรดีวะ ทำงานอะไรดี
มันเก็บซ่อมพี่เก็บซ่อมเงินดีสุดแล้ว
ใช่เหรอไปเช็คก่อนเปล่า
ใช่ใช่ เก็บซ่อมเงินดีสุดแล้ว
ไปเช็คก่อน
รอบละ4,000อ่ะ4,600อ่ะ
ไปเช็คก่อนดีกว่าพี่ว่า
ได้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  เก็บหอยมันจะช้ายังไงไม่รู้อะ
มันเก็บได้ทีละกี่อันวะพี่รู้สึกเหมือนมันเก็บได้เรื่อยๆเลย
หอย หอย150แต่ว่าซ่อมอะ200
ใช่เหรอเคยเก็บจนตันเลยเหรอ
ใช่ฮะเก็บจนตัน
ขยันยังวะ
เก็บจนได้รถวิบาก
พี่เก็บได้60อันนี่พี่ก็ขี้เกียจแล้วนะเอาจริง
จริงฮะจริง ไปรถวิบากไหมพี่เดี๋ยวพาทิ้ง
ๆกูนึกว่าแมปไม่โหลดอีก
ไปดูราคาก่อน เออ ไม่น่าลงท่าวิ่งเลย
เนื้อหมูเนื้อหมูแพงสุดตอนเนี้ย
เนื้อหมู อุ้ยส้มลดราคานี่หว่า
23อะเนื้อหมูอะ
ไป
ไปทำเนื้อหมูด้วยปะ
ไปทำนะ
เอ็งขับเอ็งขับเอ็งขับ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงทับ GPS ก่อน
ขึ้นรถแล้วค่อยทำก็ได้
เอาวิบากไปไหมพี่เอาวิบากไปไหม
ก็ได้เอารถส่วนตัวไปก็ได้
อะไรวะ ได้ได้ได้
พี่ยังไม่มีรถส่วนตัวเลย
อันนี้ข้าหมู
อ๋ออันนี้เซอันนี้เซิร์ฟเบบี้นะเนี่ยเซิร์ฟเบบี้นะเนี่ย อ้าว
ไม่ได้ซื้อ NRG เลย
อ้าว
มันนั่งได้ไหม
ได้ดิ ไป
โอเค อ๋อเท่อะ เดี๋ยวดู GPS แป๊บใกล้เปล่า
ยกล้อให้สาวกรีด
ห้าหมูใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โหโคตรไกลอ่ะโคตรไกลอะข้างบนสุดเลย
ใช่เหรอ
ใช่ ลองทับ GPS ดูดิ
ขับขับเพลินๆเลย ตำรวจโดนเตะออกจากเซิร์ฟเว้ย
โอ้โห อ่าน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 ่า เอ้ย รถมันแรงรถมันแรง ชิวๆมันนิวยอร์ก เงินติดลบ จบเลย ปาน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 า
เอ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยตกรถเฉย
เป็นไรพี่
ตกรถ
<laughs> มาเลยขึ้นมาเลย ทำไมเสียงท่อรถวิบากมันแปลกๆจัง ว่าจะซื้อ NRG แต่น่าจะไม่ทันแล้ว เบรกมาก็ได้ เดี๋ยวตกน้ำ รถมันแรง ลัดเลยได้ไหมนี่ อุ๊ย อ๋อตกรถหรือเปล่านี่
เอ้ยทำไมมันตกรถบ่อยยังวะ
โอ้ พี่ไปดูของค้าอาวุธยังอะ
ยัง
ไปดูไหมมันอยู่ใกล้ๆกันเลย เนี่ยตรงเนี้ยเลเบลเลย ไปดูไหมหรือว่าจะไปทำหมูก่อน ไปเก็บหมูก่อนก็ได้ อยากเป็นตำรวจ ตอบพระ วันนี้ โอเค เก็บรถแบบ
มันฆ่าได้เลยเหรอะ
น่าจะครับ มันต้องเอาไปแปรรูปไหมเนี่ย เชี่ยฝากอัปเดตมาอย่างเงี้ย ค่านานเหมือนกันนะเนี่ย มันฟันกี่ตัวอยู่นะเนี่ย
ไมค์พี่แม่งก็รับเสียงดีเกินเสียงหายใจพี่นี่ออก stream เลย
ธรรมดาไม่มันตึงฮะ มันต้องใช้ปูนแปดถุงนะพี่
เออ
ไม้เบสแล้วก็ คือของอ่ะโคตรยากเลย มันใช้ปูน8ถุงโอกาสติด5%
โอกาสติดก็น้อยเกิน
ใช่ใช่5%แต่ว่ามันมีเหรียญถ้ามีเหรียญที่แตก200เหรียญเอาไปคราฟคาตานะได้โอกาสติด100%ฟาร์มกันตาย แย่จ้ะ มันต้องแปรรูปไหมนะหรือว่าไปขายได้เลย ดูสิ
ไม่รู้เหมือนกัน มันน่าจะขายเลยมันก็เหมือนงานทั่วไป
น่าจะ น่าจะ อะไรกันเนี่ย รีวิวหารีวิวงานเก็บหอยก็มา แอดก็ทำคลิปเองแล้วว่ะพี่ แอดแม่งลงทุนจะเกิน ได้กี่ถุงแล้วได้กี่ชิ้นแล้วพี่
เพิ่งได้อันเดียว
ตึงตึงตึง อีกเซิร์ฟยังไม่เข้าไปได้เลย หรือจะเข้าไปได้ต้องรี สักหน่อย ไม่ไหววันนี้เปิดมาวันวันนึงอะ
เย็ดเค หลอดโหลดใหม่ว่า Baby City ยังเอา เก็บอันเดียวอันเดียวกันได้ไหม
น่าจะได้มั้ง
ได้ปะ
ได้ได้ skin นี้รู้สึกว่ามันต่อยตึงอยู่นะ ของพี่อะหันเร็วมาก
ของเราก็หมุนไวไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจแต่น่าจะไวเอาเรื่องอยู่
แต่เราไม่ได้ไปต่อยตีใครอยู่แล้วนี่
ใช่ฮะหมอไม่ตีกับใครอยู่แล้ว อืม เต็มแล้วพี่ ได้20ชิ้นเอง เดี๋ยวเช็คตลาดจะถึงนี้ไหม
ไอ้เขาน่าจะทำนี้เนาะระบบแบบเช็คราคาตลาดในมือถืออะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ มันมีระบบถ่ายรูปด้วย
ไอ้เหี้ยไมค์พี่มันดีเหี้ยอะไรขนาดนี้วะ เสียงลมหายใจแม่งเข้าอยู่ใน stream ฮืดฮัดฮืดฮัดเลย
<laughs> ไม่ก็อะไรอ่ะ
ก็หูฟังทั่วไปนะ
ไม่ต้องดีขนาดไหนวะนะ เดี๋ยวพาไปดูของเตียว รู้สึกว่ามันต้องตี ตู้ด้วยถ้าจะไม่ผิด หมอคอนหนึ่งคน
เนี่ยเราทับโอจนเงินหมด
จริง
เราทับทวิตเอาก็ได้ เนี่ยไม่เสียตังค์
ตังในบัญชีหมดแล้วตอนเนี้ย ไม่น่าเอารถวิบากเลยว่ะ